So I keep my mouth shut and I listen. Afraid I lose you if I didn't.
สวัสดี FC ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นกันดูสักหน่อยนะครับ หลังจากสมาคมฟุตบอลทีมชาติไทยได้ปลดโค้ชอากิระ นิชิโนะออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทยกลายเป็นข่าวด่วนในช่วงกลางดึกทำให้สื่อญี่ปุ่นเองต่างก็พร้อมใจกันตีข่าวนี้กันเลยทีเดียว ซึ่งทุกคนก็น่าจะทราบข่าวกันแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้แอดจะพาไปดูมุมมองแล้วก็ทัศนคติของแฟนบอลญี่ปุ่นกันดูสักหน่อย ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เราไปติดตามกันนะครับ ญี่ปุ่นขายหน้าเข้าแล้ว <laughs> คอมเมนต์ต่อมานะครับ อย่างแรกคือพวกคุณนั้นไม่ได้มีพลังและเก่งพอ แล้วทำไมสมาคมฟุตบอลไทยถึงคิดว่าจะสามารถทำให้เล่นได้เหมือนกับญี่ปุ่น ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ไม่มีใครในโลกที่เป็นโค้ชแล้วเส้นทางชีวิตจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ มูรินโญ่ก็เช่นกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ ต่อไปเขาจะมาคุมทีมกัมบะใช่หรือเปล่า ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 5 นะครับ ดูเหมือนว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นฟุตบอลจะได้รับความนิยมมากทีเดียว แต่ก็น่าเสียดายนะที่เราไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ผมเองก็ยังสงสัยอยู่เลยว่าเขาจะไปคุมทีมได้นานแค่ไหน ไม่มีแม้แต่ทีมงานสเกาเกมหรือกระทั่งผู้ช่วย ซึ่งวันนี้มันพิสูจน์แล้วว่าเขาไม่มีทางไปคนเดียวได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ชีวิตมันก็ย่อมมีช่วงเวลาเช่นนี้แหละ คอมเมนต์ที่ 8 นะครับ แน่นอนว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของงานที่เขาจะต้องรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่าไร้ความสามารถ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 10 นะครับ นิชิโนะเป็นโค้ชรุ่นเก่าไปแล้ว ถ้าหากเขามีอายุประมาณ 40-50 ปี มันก็น่าจะไปได้สวยกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่โค้ชจะต้องรับผิดชอบเลย ที่เขาไม่สามารถเรียกนักเตะที่เล่นในเจลีกไปใช้งานได้ กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ว่าแต่ทำไมเขาถึงไม่เรียกนักเตะที่เล่นในเจลีกไปใช้งาน ผมเชื่อว่าถ้าหากมีนักเตะเหล่านี้ผลงานของนิชิโนะคงมีผลลัพธ์ที่ดี ก็มีแฟนบอลชาวญี่ปุ่นนะครับ เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ปัญหาคือสถานการณ์มันถูกจัดขึ้นที่ UAE แน่นอนว่ามันเป็นอุปสรรคของนักเตะที่เล่นในเจลีก เพราะด้วยช่วงเวลาการกักตัวที่นานขึ้น ดังนั้นธีราทรจึงขอถอนตัว แม้จะถูกเรียกมาติดทีมทั้งธีราทรและชนาธิป ซึ่งในส่วนของชนาธิปเองนั้นก็ได้รับบาดเจ็บ มันเป็นโชคไม่ดีที่ทำให้เขาต้องออกจากทีมไปเช่นกัน ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า อันที่จริงนิชิโนะเองก็มีส่วนทำให้ผมรู้สึกดีกับประเทศไทยนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ยินข่าวว่าเขาหายตัวไป และไม่สามารถติดต่อได้ ผมเองก็ยังสงสัยว่าจะหาเจอไหม <laughs> แต่ตอนนี้ไม่ต้องไปที่ไทยแล้วสิ <laughs> ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 15 นะครับ กองหลังของพวกเขามันแย่เกินกว่าที่จะเอามาติดทีมชาตินะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ดูเหมือนว่าจะสร้างสัมพันธ์อันดีกับสมาคมไทยไม่ได้ผล คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฟุตบอลของนิชิโนะจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีผู้เล่นตัวรุกที่มีลักษณะพิเศษ ผมได้ยินมาว่าเขาไม่สามารถเรียกนักเตะที่เล่นในเจลีกไปใช้งานในรอบคัดเลือกได้ใช่ไหม คอมเมนต์ที่ 18 นะครับ มันไม่ใช่ปัญหาของทางสมาคมเองเหรอที่ไม่สามารถนำผู้เล่นตัวหลักที่เล่นในเจลีกไปใช้งานได้ คอมเมนต์ที่ 19 นะครับ ที่เมืองสมุทรปราการพวกเขาก็ใช้งานอิชิอิที่เป็นโค้ชชาวญี่ปุ่น และผลงานก็ดูจะดีด้วย ในท้องถิ่นที่นั่นเต็มไปด้วยบริษัทของญี่ปุ่น และดูเหมือนว่ามอนเตดิโอยามากาตะก็สนใจในตัวนักเตะทีมชาติไทยอย่างเจริญศักดิ์วงกรด้วยเช่นกันนะ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 20 นะครับ คนญี่ปุ่นยังคงไม่สามารถก้าวขึ้นไปอีกขั้นได้ เนื่องจากไม่มีความสามารถในการจัดการ คอมเมนต์ต่อมานะครับ โค้ชชาวญี่ปุ่นสามารถสอนการสร้างแท็กติกได้ แต่ไม่สามารถสอนในเรื่องความสามารถเฉพาะตัวของแต่ละคนได้ ดังนั้นนิชิโนะจึงทำได้เพียงแค่การชกมวย แบบมุ่งจู่โจมเพียงอย่างเดียว แต่ไม่มีการป้องกันอะไรเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ มันน่าจะมีเงื่อนงำอะไรสักอย่าง ในตอนท้ายโดนธีราทรหักหลังถอนตัว บางทีถ้าเขามาเป็นโค้ชของมารินอส คงจะน่าสนใจไม่เบาเลย ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า นิชิโนะเขาห่างหายจากการคุมทีมไปนาน และคงจะยากลำบากในเรื่องของอายุที่มากขึ้น เขาน่าจะเหมาะกับการเป็นผู้อำนวยการทางด้านกีฬามากกว่า คอมเมนต์ถัดมานะครับ ด้วยอายุที่มากขึ้นบางทีเขาอาจจะหมดมุก เหมือนอย่างกับอาร์เซนเวนเกอร์ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 25 นะครับ อันที่จริงมันก็ไม่แปลกหรอกที่ประเทศไทยจะตกรอบ แม้แต่ผู้เล่นตัวหลักในเจลีกก็ไม่มีสักคน นิชิโนะเขาเป็นโค้ชสไตล์ที่ต้องการทรัพยากรในการใช้งาน คอมเมนต์ต่อมานะครับ โค้ชชาวเกาหลีใต้ให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับบุคคล นั่นจึงทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จมากกว่าในการคุมทีม พวกเขาจะเน้นการฝึกฝนด้านความแข็งแกร่งของร่างกาย และมีการจบสกอร์ที่รวดเร็วในรูปแบบการโจมตีแบบทหาร แท็กติกในการบีบกดดันและสร้างทีมที่แข็งแกร่งนั้น ต้องยกให้ทีมชาติเกาหลีใต้ การตัดบอลวางไปด้านข้างสวิตช์ข้ามแดน สิ่งนี้ในเอเชียก็สามารถเอาชนะได้ ซึ่งวิธีการขึ้นเกมอย่างรวดเร็วแบบนี้ ที่มันเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งและรวดเร็ว เราจะเห็นได้ในทีมชาติเวียดนามเช่นกัน ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ควรมีการฝึกฝน ด้านสมรรถภาพทางด้านร่างกายก่อนที่จะใส่กลยุทธ์แท็กติก แบบที่อินโดนีเซียกำลังทำที่มีโค้ชชาวเกาหลีใต้คุมทีมอยู่ คอมเมนต์ถัดมานะครับ นิชิโนะกับโอกะไม่ควรไปต่างประเทศ คอมเมนต์ที่ 28 นะครับ บางทีมันก็เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจเหมือนกันที่ไม่สามารถผ่านรอบคัดเลือกไปได้ คอมเมนต์ที่ 29 นะครับ ฟุตบอลของนิชิโนะมันสุดโต่งเกินไป มีนักเตะไม่มากที่จะตามทัน ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 30 นะครับ คุณนิชิโนะช่วยมากำจัดเชื้อโรคในกัมบะ แล้วสร้างขึ้นใหม่ได้ไหม คอมเมนต์ต่อมานะครับ ได้โปรดมาที่กัมบะนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ นิชิโนะในตอนนี้เขาไม่เหมาะกับกัมบะ หรือแม้แต่เลโซ การที่จะมาเป็นนายพลนั้นอาจจะพูดเกินจริง เพราะเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ใช่แม่ทัพที่ยิ่งใหญ่อีกแล้ว ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า การที่คุณไม่สามารถผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้ คุณก็อาจจะถูกไล่ออกก็จริง แต่บางทีมันก็น่าคิด เป้าหมายของพวกคุณนั้นอาจจะสูงเกินไปก็ได้ กับความสามารถที่มีอยู่ คอมเมนต์ถัดมานะครับ สิ่งแรกคือการเลือกนิชิโนะนับว่าเป็นความผิดพลาดของประเทศไทย พวกเขาควรที่จะหาโค้ชที่เน้นการป้องกันมากกว่า ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 35 นะครับ เวียดนามและอินโดนีเซียดูเหมือนจะใช้งานโค้ชชาวเกาหลีใต้ได้อย่างราบรื่น และประสบความสำเร็จ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เราขอโทษที่ทำให้ประเทศไทยอ่อนแอ ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลชาวญี่ปุ่นท่านสุดท้ายนะครับ ไทยลีก1ถูกจัดอันดับลีกที่มีคะแนนมากกว่าออสเตรเลีย แต่เมื่อพอเป็นระดับทีมชาติจะอ่อนแอลงอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนว่ามันคงจะเป็นเรื่องยากถ้าหากพวกเขาไม่มีนักเตะที่เล่นใน J1 J2 สัก 10 คน และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นบางส่วนนะครับ หลังจากที่ทราบข่าวการปลดโค้ชอากิระ นิชิโนะออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทย ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องคอยดูกันต่อไปว่าใครจะเข้ามารับหน้าที่แทนและทางสมาคมจะมีการเปิดให้ยื่นโปรไฟล์เมื่อไหร่โค้ชคนต่อไปจะเป็นไทยหรือนอกก็เดี๋ยวต้องคอยติดตามกันนะครับ วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
I'm trying but can't scratch the surface. So I keep my mouth shut and I listen. Afraid I lose you if I didn't. Can we find what we're missing and compromise? So I keep my shoes on and not leaving. We're on thin ice winter season.